ปากต่อปากก็ว่าฉันตรึงตรา
วัดราชบัลลังก์ เรียกตามคำแต่งตั้งและชื่อเต็มว่า วัดราชบัลลังก์ประดิษฐาราม เดิมเรียกว่าวัดเนินสัก หรือชาวบ้านท้องถิ่นเรียกว่า วัดทะเลน้อย ตามชื่อเรียกหมู่บ้าน ในปัจจุบันนั้น วัดทะเลน้อยเป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย เป็นวัดทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญแห่งหนึ่ง ที่พระเจ้าตากเคยทรงมาพักทัพก่อนเข้าตีเมืองจันทร์
จากคำลือเล่าขานมาแต่โบราณโบราณทั้งสองได้พบพานกระทั่งกลายเป็นตำนาน กลายเป็นตำนาน แม้ฝุ่นเท่าธุลีจะร่วง
และนี่คืออุโบสถอายุมากกว่า 300 ปี
สายลมโชกโชนและฝนโปรย ทุกครั้งไป
ในอุโบสถเก่าแก่ ประดิษฐานพระพุทธรูปเก่าแก่ ปางมารวิชัย เป็นพระประธาน ฉาบปูนเปลือกหอย ลงรักปิดทอง ที่ฐานพระพุทธรูปมีห่วงรอบองค์ สันนิษฐานว่าเป็นพระพุทธรูปที่ตามทัพมากับพระเจ้าตาก
หนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ เนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพระเจ้าจะรักเสมอ มอบความรักแด่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้อง
เจดีย์เก่าอายุกว่า 300 ปี เคยบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและของมีค่า แต่ตามกาลเวลาของมีค่าหลายชิ้นที่เก็บไว้ภายในก็ค่อยๆหายไป ศาลสมเด็จพระเจ้าตาก ในวันที่ 28 ธันวาคมของทุกปี เป็นวันสถาปนาขึ้นครองราชย์ของสมเด็จพระเจ้าตาก ถือเป็นวันสำคัญของประวัติศาสตร์ชาติไทย วัดราชบัลลังก์ประดิษฐาราม จัดพิธีบวงสรวงเพื่อรำลึกสมเด็จพระเจ้าตากอย่างยิ่งใหญ่ทุกปี
ข้าขอภาว